อีกคลิปที่ 5 แล้วนะคะ พี่ๆสำหรับคืนนี้นะคะ ก็ไหมบ้านพุ่งยืนเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าผืนนี้พิเศษตรงมีต่อตีนจกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะเฉดจะออกเป็นพื้นสี เม็ดมะขามนะคะ แล้วก็ เป็นลายผ้าที่ออกเป็น สีแดงทองนะคะ แล้วก็เป็นทอเต็มผืนเลย แล้วก็มีการ ต่อตีนจกด้วยค่ะ ซึ่งต่อตีนจกนี่ก็เป็นผ้าไหมในการเอามาทอเป็นตีนจกเหมือนกันนะคะ ต่อซิ่นนะคะ พิเศษตรงนี้นะคะ แล้วก็ราคาก็เสริมไปนิดนึงนะคะ ผืนนี้ก็ลงราคาไว้แล้วค่ะพี่ เป็นแบบลายที่เต็มผืนเล็กๆอะนะคะ สวยงามนะคะพี่ น่าจะเป็นลายออกโบราณนะคะ โบราณเก่าเก็บนะคะ คือโดยปกติแล้วผ้าที่โชว์มาก่อนหน้านั้นนะบางครั้งอาจจะพูดไม่หมดใช่ไหมคะ ซึ่ง สามารถบอกได้เลยว่าเป็นผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ ที่เพิ่งเอาออกมานะคะ แต่ว่า บางช่วงบางคลิปอาจจะ ไม่ได้บอกรายละเอียดครบหมดนะคะ เห็น ตัวต่อซิ่นไหมคะ ที่เรียกว่าตีนจกนะคะ สวยนะคะพี่ๆ ทักได้นะคะ ถ้าชอบในแบบของการต่อตีนแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ แดงทองนะคะ ผืนที่2ต่อเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลายจะเป็นลายแบบโบราณนะคะ เป็นลายออกใหญ่ ก็ไม่ทราบชื่อลายเหมือนกันค่ะ ท้องผ้าก็จะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มครามค่ะ แล้วก็มีสายนะคะ ที่เป็นสายโคมนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สวยงามนะคะ ผ้าเก่าเก็บไหมโบราณค่ะ เชิงล่างอย่างเดียวค่ะ ลักษณะเหมือนเชือกนะคะ พี่ๆ ข้างใน ทอสอดริมด้วยค่ะ ลายนี้เป็นลายที่แปลกนะคะ ไม่ค่อยเจอเลยค่ะ มีเป็น น่าจะเป็นแบบ งูเล็กหรือเปล่าคะ หรือว่านาค แล้วก็ข้างใน มีลายแบบเหลืองคล้ายๆใบไม้ เชิงล่างค่ะ ชอบไหมคะผืนนี้ ทอสอดริมเข้มแข็ง แข็งแรง <laughs> ชมไปเรื่อยๆค่ะ พี่ๆจ๋าหายากสำหรับผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ไหมน้อยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าไหมน้อย ขอบคุณค่ะ